เป็นที่ยินดีนะคะที่ทางจังหวัดอุดรมีชัยได้มาพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญพี่น้องทางสื่อมวลชนทางฝั่งไทยนะคะ เราไปยืนทางฝั่งกัมพูชานะคะ ขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งกัมพูชามายืนทางฝั่งไทยค่ะ
បាទសូមសូមសហការតិចបាទសូមជំរាប
ค่ะ
បាទឥឡូវនេះលោកអភិបាលខេត្តសុរិន្ទនិងខេត្តឧត្តរមានជ័យគឺខាងខេត្តសុរិន្ទគឺលោកអភិបាលខេត្តសុទ្ធិពង្សអឺ
กิติพัฒน์พิบูลค่ะ
គៀតិ ពិບູលបាទជា អភិបាលខេត្តសុរិន្ទ
ค่ะ ค่ะ ท่านเสริมศักดิ์ศรีสันค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
លោកសើមស័ក្តិស៊ីសានបាទអភិបាលរងខេត្តសុរិន្ទបាទ
พลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุลค่ะ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ឧត្តមសេនីយ៍តូចានឆៃសង្ឃិ
นายสุพิโรจน์เจริญธนศักดิ์นะคะ นายอำเภอกาบเชิงค่ะ
បាទលោកសុធា
การจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ
បាទទីមួយបាទខ្ញុំញាតិទេសខ្ញុំថា
ซองลีฮาค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ
លោកសងទីហាបាទអភិបាលរងខេត្តឧត្តរមានជ័យបាទ
ท่านพลตำรวจโทหวดโซที ผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ
អឺ
ค่ะ
អាឡាបាទ
หนึ่งเปิดค่ะ จากนี้นะคะเรื่องของการกระตุ้นเรื่องของการค้าขายของทั้งสองประเทศนะคะ ก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ตามมาตรการ
សេដ្ឋកិច្ចខាងជួយលោកខាង ទេសចរ ពួកចកនានាបាទ
ค่ะ อ๋อทางฝั่งกัมพูชาเข้ามาทางด้านซ้าย จากที่เราได้ปิดด่านกันมานะคะสามปีนะคะ ตอนนี้เราได้มีการเปิดแล้วคือเราเปิดมาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรามีมาตรการ เคร่งครัดเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ เมื่อสักครู่เห็นรถขนไก่พื้นเมืองนะคะไก่บ้านไก่พื้นเมืองเราลงไปยังประเทศกัมพูชาค่ะซึ่งเป็นที่ต้องการมากๆของพี่น้องชาวกัมพูชานะคะ
ហើយមានឃើញឡានទៅ
เป็นไปอย่างชื่นมื่น <laughs> นะครับ เป็นไปอย่าง ฉันมิตร แล้วก็เป็นไปอย่างเป็นไปตามความต้องการของประชาชนและภาครัฐของทั้งสองฝ่าย ที่เราจะดูแลซึ่งกันและกัน ก็วันนี้ก็เป็นอะไร บรรลุวัตถุประสงค์ของทั้ง ภาครัฐนะครับ และของภาคประชาชน ทั้งพ่อค้าแม่ขายด้วย วันนี้ทางทางจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ไป ไปหา ประกันภัย อ่าตามที่ท่านผู้ว่าแปนโกซอลได้ได้นำเสนอมาว่าเป็นห่วงเรื่องของการประกันภัย ก็ได้ทราบข้อมูลมีอยู่สองบริษัทนะครับจะเป็น เอส เอฟ ดับเบิลยู ดี กับกรุงไทยแอคซ่า นะครับในในราคาที่เอ่อ เอฟ ดับเบิลยู ดี นี่หกร้อยห้าสิบบาท นะฮะแล้วก็กรุงไทยแอคซ่านี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ถ้าเป็นการเดินเข้ามาโดยใช้ Border Pass นะครับอยู่ได้สามวันนะครับก็ก็มีผล เอ ที เค นะครับแล้วก็ เข้ามาในเข้ามาใน อาณาเขตของเราก็ช่วยสวมแมสนิดหนึ่งนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ
ว่าเออចំពោះខាងកម្ពុជាទៅអត់មានបញ្ហាអីទេសំខាន់មានការចាក់វ៉ាក់សាំងតែម្ដងលក្ខខណ្ឌដូចយើងកន្លងមកពីមុនមក។
สำหรับการข้ามแดนไปยังฝั่งกัมพูชานะครับ ก็คือไม่มีอะไรมากมายเลยครับสำคัญคือได้รับการฉีดวัคซีน คือการข้ามแดนของเช็คเช่นที่ผ่านมาขอเพียงแค่มีใบรับรองการฉีดวัคซีนเท่านั้นเองครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ